สวัสดีท่านผู้ชม มาดูกระจาบทองอีกนะครับ อันนี้การเริ่มต้นที่จะสานรังเลยนะครับผม คือหญ้าที่เขาเอามาเนี่ยมันจะเส้นใหญ่ ใหญ่กว่านกกระจาบธรรมดานะครับ ถ้ากระจาบธรรมดาเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาฉีกมาเส้นเล็กๆนะท่านผู้ชม แต่กระจาบทองเนี่ยเล่นมาเป็นก้านเลยนะครับ ดูการมัดของเขานะครับผม อันนี้ก็เป็นซุ้มรังนอนรังพักเล่นนะครับผม ส่วนรังลูกเมียเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ ข้างๆกัน ดูนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าลงช่องใหญ่ไปหรือยังนะครับ <laughs> คลิปนี้นะ ก็คือว่าผมเก็บไว้เยอะเลยไม่รู้ว่าเอาไปลงแล้วหรือยังนะครับ ก็เลยลงเพจเล็กนี่นะครับผม ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ทั้งขาทั้งปากเลยนะครับผมดูนะ แล้วก็ลิ้นของเขาด้วยนะครับท่านผู้ชมสังเกตนะครับเขาจะใช้ลิ้นเนี่ยดันหญ้าออกมานะครับ คือสอดนะครับ เห็นไหมเนี่ยนะครับ แล้วก็เอาปากเนี่ยมาดึงไปรัดอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเขาบอกว่าทำไมเชื่องจังนะ ไม่ได้เชื่องนะ ลองผมออกจากรถไปนั่งซุ่มถ่ายนะ ถ้าเขาเห็นนะ จะไม่ยอมเข้ามาแล้วนะครับ อันเนี้ยถ้านั่งในรถเนี่ยไม่เป็นไร ทุกครั้งที่ผมถ่ายไกลๆ ผมก็พยายามที่จะใกล้ให้สุด ก็คือว่าต้องนั่งในรถ ทนร้อนหน่อยนึง ถ้าร้อนก็สตาร์ทใหม่เปิดแอร์อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปนั่งถ่ายใกล้ๆเขาเห็นไม่เข้าเลย ไม่ว่ากระจาบอันไหนนะครับผม อันนี้ผมก็โผล่หน้าออกมาทางหน้าต่างรถเนี่ยนะ เขาก็เห็นนะครับผม แต่ไม่เป็นไร แต่ถ้าออกไปเมื่อไหร่ ฉันบินหนีแล้วก็จะไม่เข้าอีกเลยนะครับ รอจนกว่าเราไปนั่นแหละนะครับ หรือว่าเราซุ่มเงียบจริงๆอ่ะนะ ไกลๆนะครับ อันนั้นก็จึงจะได้ถ่ายนะครับผม ที่นั่นสุดเลยก็คือกระจาบทองเนี่ยครับ อันนี้จะช่วยกันทั้งผัวทั้งเมียเลยนะครับ เวลาเขามีคู่นะครับเนี่ยข้างๆผมเนี่ยท่านผู้ชม เต็ม <laughs> 3 ตัว 4 ตัวบินแบบไล่ตัวเมียกันนะครับ มาครับ อันนั้นตัวผู้ครับ มองทำไม